แรงงานเขมรสำนึกไว้นะนักวิชาการโสมขาวดึงสติพลเมืองหยุดปลุกกระแสต้านคนกัมพูชาขอเมตตาผู้บริสุทธิ์แต่ไฟเขียวให้ด่ารัฐบาลตระกูลฮุน ยังคงน่าติดตามต่อเนื่องนะคะสำหรับประเด็นสแกมเมอร์เขมรที่นับวันหลายๆประเทศหันมาให้ความร่วมมือยืนยันจะเดินหน้าช่วยปราบปรามอย่างเข้มงวดเพราะปัญหาเหล่านี้กำลังส่งผลกระทบระดับโลกค่ะ ขณะที่ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ได้พบปะกับฮุนมาเนตในการประชุมสุดยอดอาเซียนโดยมีเจตนาจะหารือเรื่องปราบสแกมเมอร์แบบส่วนตัวด้วยที่ผ่านมาได้เกิดกระแสชาวเกาหลีใต้ประท้วงเดือดเรียกร้องรัฐบาลตัดโควต้าแรงงานกัมพูชาปมเหตุลักพาตัวและล่อลวงคนเกาหลีใต้ไปทำงานที่ศูนย์สแกมเมอร์ อีกทั้งแรงงานเขมรที่ยังทำงานอยู่ในหลายเมืองของเกาหลีใต้ต่างเผชิญชะตากรรมที่น่าอนาถมากๆเพราะใครๆก็ผ่านไม่ชอบเนื่องมาจากข่าวสแกมเมอร์ค่ะโดยเพจ Facebook World Forum ข่าวสารต่างประเทศได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่าแชร์ไวรัลในกลุ่มแรงงานเขมรในเกาหลีใต้ชาวเขมรโพสต์ถูกเลือกปฏิบัติจากคนเกาหลีช่วงนี้ใช้ชีวิตลำบากกรณีชาวเกาหลีโกรธอาชญากรรมในเขมรทำให้คนเกาหลีจำนวนมากถูกหลอกและเสียชีวิตแต่รัฐบาลกัมพูชาไม่แก้ไขเลย ชาวเขมรรายหนึ่งเล่าว่าทีวีในที่ทำงานและใจกลางพื้นที่สาธารณะเปิดแต่ข่าวหลอกลวงในประเทศบ้านเกิดสื่อเกาหลีเรียกว่าประเทศอาชญากรรมกัมพูชาและชาวเกาหลีจำนวนมากสนใจหยุดดูข่าวและมีอารมณ์ร่วมโมโหโกรธกับข่าวทำให้ชาวเขมรในเกาหลีได้รับผลกระทบ ต่อมาค่ะก็มีรายงานด้วยว่าพบการไล่ชาวกัมพูชาลงจากรถไล่กลับประเทศใช้คำพูดแรงๆหลังจากการลักพาตัวและคุมขังพลเมืองเกาหลีในกัมพูชาความเกลียดชังและการเลือกปฏิบัติต่อชาวกัมพูชาได้ปรากฏขึ้นในบางพื้นที่ของเกาหลีใต้ มีบางกรณีที่ชาวกัมพูชาถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงถูกปฏิเสธไม่ให้ขึ้นรถและแม้ถูกกระทั่งถูกทำร้ายเพียงเพราะสัญชาติกัมพูชา จากข้อมูลศูนย์ช่วยเหลือชาวต่างชาติเมืองอุนซานพบว่าชายหญิงสูงอายุที่นั่งอยู่ข้างหลังฉันถามฉันว่าฉันมาจากประเทศไหนเมื่อฉันตอบว่าใช่ฉันเป็นคนกัมพูชาพวกเขาตอบว่าฉันเกลียดกัมพูชามากประเทศนี้เป็นประเทศอาชญากรรมรีบออกไปเร็วๆชายชาวกัมพูชาอีกคนหนึ่งที่ทำงานในเขตอุนจูร้องเรียนว่าถูกหัวหน้างานทำร้ายร่างกายและด่าทอด้วยวาจาผู้จัดการเดินเข้ามาข้างหลังผมและตีหัวผมด้วยมือผมจึงถามกลับไปว่าคุณตีผมเพราะผมเป็นคนกัมพูชาหรอเมื่อผมถามผมได้รับคำตอบประมาณว่าชาวกัมพูชากลับไปประเทศตัวเองเถอะอย่ามาทำงานในประเทศเราเลยพวกคุณไร้ยางอายนอกจากนี้ก็ยังมีเหตุการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นการถูกปฏิเสธไม่ให้นั่งแท็กซี่เพียงเพราะเป็นชาวกัมพูชาโพสต์แสดงความเกลียดชังโดยไม่เลือกปฏิบัติที่มุ่งเป้าไปที่ชาวกัมพูชาก็แพร่หลายในชุมชนออนไลน์เช่นกันค่ะล่าสุดสื่อท้องถิ่นของเกาหลีใต้รายงานว่านายพักยูรีหัวหน้าศูนย์สนับสนุนชาวต่างชาติในเมืองอุนซานกล่าวว่าเหตุร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นในกัมพูชาเป็นฝีมือแก๊งอาชญากรรมเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ภาพลักษณ์ชาวต่างชาติที่ทำงานขยันขันแข็งในเกาหลีใต้เสียหายหนักไปด้วยด้านนายชเวฮังซุปศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยกุกมินกล่าวว่าเราสามารถวิจารณ์รัฐบาลหรือตำรวจกัมพูชาได้แต่การพุ่งความเกลียดชังไปที่ชาวกัมพูชาส่วนใหญ่เป็นเรื่องไม่ถูกต้อง ด้านกระทรวงมหาดไทยและความปลอดภัยเกาหลีใต้ระบุว่าเมื่อปีที่แล้วมีชาวกัมพูชาอาศัยอยู่ในเกาหลีประมาณ หกหมื่นสามพัน คน และประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนอาศัยอยู่ในอุนซาน ได้รับสัญชาติเกาหลีแล้วประมาณ ห้าพัน คน เนื่องจากมีชาวกัมพูชาจำนวนมากอาศัยอยู่ในเกาหลี จำเป็นต้องมีการตระหนักรู้ของสาธารณชนอย่างรอบด้าน เพื่อป้องกันไม่ให้ข้อขัดแย้งนี้ลุกลามกลายเป็นความขัดแย้งทางสังคมค่ะ